สำหรับเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่มีข้อความกำกับไว้มีดังนี้นะคะ ป้ายที่ 1 ป้ายที่ 1 exit ป้ายนี้นะคะเป็นป้ายที่หมายความว่าเป็นทางออกนะคะ ถ้าเราเห็นป้ายนี้ในอาคารสถานที่นะคะ ก็จะแปลว่าตรงนี้มีทางออกนั่นเองนะคะ ส่วนป้ายที่ 2 เป็นป้าย entrance นะคะ ป้ายนี้เป็นป้ายทางเข้า เรามองเห็นป้ายนี้แสดงว่าตรงนี้มีประตูทางเข้านั่นเอง ป้ายที่ 3 คือ put the litter in the bin นะคะ put the litter in the bin แปลว่าทิ้งขยะลงถังนั่นเองนะคะ ให้ทิ้งขยะลงถัง ป้ายที่ 4 ก็จะเป็น danger high voltage นะคะ เป็นป้ายระวังอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงนั่นเอง ส่วนป้ายที่ 5 ก็คือ do not enter do not enter นะคะ แปลว่าห้ามเข้านั่นเอง ป้ายที่ 6 no swimming no swimming ก็ตรงตัวเลย แปลว่าห้ามว่ายน้ำนั่นเอง ป้ายต่อมา ป้ายที่ 7 no food and drink is allowed no food and drink is allowed นะคะ เป็นป้ายที่แสดงว่าห้ามนำอาหารเครื่องดื่มนะคะมาทานบริเวณนี้หรือนะคะ หรือไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มเข้ามานั่นเอง ป้ายที่ 8 นะคะ เป็น stay in line stay in line แปลว่าให้ต่อแถว ให้เข้าแถว หรือเรียงแถวนั่นเองนะคะ